ช่องนิยายเสียงคำมัก ยินดีนำเสนอนิยายเสียงสุดโรแมนติก จากนามปากกาลักษณะปรีชา สลักรักไว้เพียงเรา พากย์เสียงโดยแอดออม ขอให้คุณฟังทุกคนมีความสุขกับวันดีๆและนิยายเสียงสนุกๆได้เลยค่ะ บทที่ 9 สาวเล็บแดง ความว่าง่ายไม่พูดกวนอารมณ์แถมยังโอนอ่อนลงของรับขวัญไม่ได้ทำให้คีแลนวางใจทว่าเธอขออะไรย่อมได้หมดยกเว้นขอออกจากไร่ตอนนี้หญิงสาวสามารถเดินเล่นรอบๆบ้านได้แต่ไปไกลกว่านั้นไม่ได้เด็ดขาดซึ่งเธอก็ยินยอมทำตามนอกเหนือไปกว่านั้นคือเธอขอทำเล็บชายหนุ่มก็ให้คนไปจัดหาอุปกรณ์มาให้แต่บังออนน่ะกลับทำไม่ถูกใจ ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องไม่ทาแบบนั้นอ้าวแล้วไม่ทาแบบนี้แล้วจะทาแบบไหนล่ะคะคุณ ต้องค่อยๆสิบังออนแบบเนี้ยมันหนาไป ดูสิไม่สวยเลยเห็นไหมอ่ะ รับขวัญกลางนิ้วออกพร้อมกับเบนา เฮ้ยมันเกินความสามารถบังออนจริงๆนะคะคุณหลิน สาวไม่เคยทาเล็บเจลยิ้มแย่คุณดู รับขวัญหันไปทางคีแลนหญิงสาวกางนิ้วออกมาข้างหน้า ฉันไม่ได้เรื่องมากแค่ชินกับการที่ตัวเองมีเล็บสวยๆคีแลนมองเล็บที่มีสีเคลือบติดบริเวณเนื้อแล้วก็ถอนใจเขาเห็นด้วยที่มันดูไม่สวยซะเลยแล้วก็คิดว่าคราวนี้เธอไม่ได้พูดโกหกรับขวัญเป็นคนหนูแต่งตัวสวยตั้งแต่หัวจรดเท้าออกงานสังคมที่มีผู้คนล้อมหน้าล้อมหลังย่อมไม่ชินกับการอยู่บ้านนอกเช่นนี้ เดี๋ยวเรียกช่างมาให้ก็ตามใจคนท้องหน่อยก็แล้วกันยังไงเธอก็อุ้มท้องลูกของเขา ขอบคุณค่ะคีแลน หญิงสาวคลี่ยิ้มหวานหยดเสียจนเจ้าของชื่อต้องรีบเบือนหน้าหนี งั้นอันเนี้ยล้างก่อนนะคะ ล้างรอช่างมาทำเหอะ เสียงหง่อยๆของคนท้องทำให้ชายหนุ่มรีบเดินหนีออกไปจากห้องเขารู้หรอกว่าเธอมารยาเลยไม่อยากได้ยินให้แสลงหู นายครับ ว่าไง นายหญิงโทรหาบอกว่านายไม่รับสายนะครับอ๋อฉันคงลืมโทรศัพท์ไปที่ห้องทำงาน บ้านหลังนี้ชั้นบนมี3ห้องคีแลนแบ่งไว้เป็นห้องทำงาน1ห้องอีก2ห้องไว้เป็นห้องนอนแต่ตอนนี้ใช้งานแค่ห้องเดียวเขาเก็บข้าวของไปนอนกับรับขวัญทุกคืน ดูเหมือนนายอาจจะต้องกลับเยอรมันแล้วนะครับ เดวิดเตือนเจ้านายเขาส่วนใหญ่อาศัยอยู่ที่ต่างประเทศปีหนึ่งอยู่เมืองไทยแค่2เดือนเท่านั้น ก็คิดไปเหมือนกัน เอาเป็นว่าอีก2 วันให้คนจองตั๋วได้เลย แล้วก็เรียกช่างทำเล็บในอำเภอมาให้หน่อย คุณก็อยากทาเล็บสวยๆได้ครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ อ๋อ บอกยายเมียนเผาปลาทับทิมกับทำน้ำพริกไม่ต้องเผ็ดมากนักให้คุณเขาด้วยนะ เดวิดบอกว่าอยากกินจนฉันรำคาญ เดวิดพยักหน้ารับคำพร้อมกับกั้นยิ้ม ปากบอกรำคาญ แต่จัดหามาให้ทุกอย่างแบบเร็วพลันมันยังไงกันนะ ต้องจองตั๋วให้คุณหลินไหมครับ ไม่ต้อง แล้ว ให้รออยู่ที่นี่ ไม่บอกนายหญิงจริงๆหรอครับ นี่เรื่องใหญ่มาก เขาไม่อยากให้เจ้านายถูกดุ ยังไม่ใช่เวลา จะเอาแค่ลูกไม่เอาแม่จริงเหรอครับ ฉันกับหลินเราไม่ได้รักกัน ก็อยู่ไปเดี๋ยวก็รัก เอาไว้ไปใช้กับคนที่ไม่ได้เกลียดกันเถอะ เดวิดมองตามเจ้านายที่เดินกลับเข้าไปในบ้านโธ่ต่างคนต่างไม่ยอมพูดคุย มันก็เข้าใจผิดกันอยู่อย่างนี้สินา ว่าแต่ เกลียดกันแน่เหรอ ช่างทาเล็บที่เดวิดให้คนไปติดต่อ พาตัวมาที่บ้าน เป็นลูกจ้างร้านทำเล็บในอำเภอ ที่มาแทน เพราะเจ้าของร้านติดงาน ผลงานการทำเล็บทำให้รับขวัญยิ้มไม่หุบ แม้จะไม่สวยเท่าช่างประจำที่กรุงเทพ แต่ดีกว่าบังออนทำแบบร้อยเท่าพันเท่าก็ว่าได้ บังออนที่พลอยได้อานิสงส์ทำเล็บกับเจ้านาย จ้องเล็บมือตัวเองตาเป็นประกาย ไงชอบไหมบังออนโอ้ยชอบค่ะคุณสวยมากเลยดูของฉันสิ สีสวยถูกใจ รับขวัญทาเล็บสีแดงทั้งนิ้วมือนิ้วเท้า โดยมีลูกเล่น เป็นพวกคริสตัลประดับ ดูสวยแพงเหมาะกับบุคลิกท่าทางของหญิงสาว คีแลนเห็นหน้าพออกพอใจของสาวเจ้า แล้วจึงลุกขึ้นไปด้านบน เขายังมีงานต้องสะสางอีกมาก เรื่องจะไปเยอรมันเขายังไม่ได้บอกเธอ เอาไว้วันจะไปก็ค่อยบอกทีเดียวก็ได้ มัวแต่ดีใจที่มีเล็บสวยจนลืมไปเลย คุณแต้วกินน้ำใบเตยไหมคะ บางออนเป็นคนต้ม อร่อยชื่นใจมากเลย อุ๊ยนั่นสิ เดี๋ยวบางออนเอามาให้นะคะ ไม่รอฟังคำตอบ บางออนรีบกุลีกุจอเข้าไปในห้องครัว สองสาวที่ถูกปล่อยให้อยู่ด้วยกัน มองตาม แล้วต่างคนต่างมองซ้ายมองขวา แกมาได้ยังไง รับขวัญเป็นฝ่ายกระซิบถามขึ้นก่อน เธอไม่รู้ว่าในห้องนี้มีเครื่องดักฟังหรือเปล่า แต่เท่าที่พยายามตรวจสอบดู มันมีแค่กล้องวงจรปิด น้ำใสดีจังเลยค่ะ ขอไปเดินดูได้ไหมคะ แทนที่ถิงถิงที่ถูกเรียกว่าแต้วจะตอบ กลับพูดเสียงดัง ได้สิคะ ไปค่ะ ไปรอบางออนที่นั่นก็ได้ น้ำในลำธารใสมาก แต่กลางคืนน่ะโคตรน่ากลัวเลยค่ะ รับขวัญลุกขึ้นเดินนำออกไปด้านนอกสองสาวไปหยุดยืนตรงริมตลิ่ง ในกล้องมีห้อง ทิงทิงบอกโดยไม่หันมองเพื่อน นอกบ้านก็มีห่างออกไปเนี่ยตรงต้นไม้ก็มีหลายต้นเลย นอกจากกล้องก็มีเวรยามเฝ้าแน่นหนาที่เห็นคนงานมาทำไร่ห่างออกไปน่ะส่วนหนึ่งคือคนที่เขาให้มาเฝ้าตอนกลางวันกลางคืนก็มีอีกกลุ่มคอยผลัดเปลี่ยนเวรยามกัน รับขวัญมองปลาตัวเล็กที่ว่ายทวนน้ำ แล้วยังไงต่อดี คนถามทำทียอบตัวลงไปกวักน้ำและหันมาฉีกยิ้มให้กับรับขวัญด้วยสีหน้าใสซื่อชนิดที่ใครมาเห็นจะต้องคิดว่าสองสาวกำลังคุยกันอย่างถูกคอผิดกับความเป็นจริงที่เครียดแสนเครียด ไม่ต้องทำอะไรรอเวลาก่อน รอไปถึงตอนไหนพาคนมาบุกชิงตัวเลยเหอะ ไม่ต้องถิ่นเขาเราสู้ไม่ได้ดีไม่ดีเขาน่าจะมีพรรคพวกเป็นคนใหญ่คนโต อันเนี้ยแกเดาไม่ผิดมีเยอะด้วย แต่ตอนนี้พรรคพวกของแกก็ไม่น้อยนะถิงถิงแย้งในใจ งั้นก็ยังไม่ต้องทำอะไร ถ้าแกจะให้บุกไม่มีปัญหาอะไรเลยนะหนีได้แน่นอน รับขวัญปลายตามองเพื่อนแวบหนึ่งทิงทิงเป็นคนหนึ่งที่รู้ใจเธอดีที่สุดเราสองคนรู้จักกันตั้งแต่อยู่มหาวิทยาลัยเธอกับถิงถิงเรียนคณะเดียวกันแต่ไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกันเพราะเธอถูกกะเกณฑ์ให้คบหาแต่ลูกคนรวยมีอิทธิพล อย่าเลยฉันพอมีวิธี ต้องรอให้เขาตายจากซะก่อนอีก2 วันคีแลนต้องบินกลับเยอรมันละระหว่างที่ฉันอยู่ที่นี่จะถือซะว่าพักร้อนก็แล้วกัน ว่าแต่หม่าม้าของฉันเป็นยังไงบ้าง มุมปากอิ่มยกยิ้มเธอบังเอิญได้ยินเดวิดพูดเรื่องนี้กับเขาพอดี การผ่าตัดปลอดภัยดี ถิงถิงมองปลาในน้ำเธอไม่กล้าบอกกล่าวข่าวที่แม่ของเพื่อนหนีไปจากเซฟเฮาส์ของมีทรัพย์รับขวัญมีปัญหาต้องจัดการมากพอแล้วอีกอย่างเพราะมีหลักฐานชัดเจนว่าท่านตั้งใจหลบหนีออกมาเองที่สำคัญไม่ได้หนีออกมาเจอคนของเลิศธนสินทรัพย์เธอเลยอยากรอให้เรื่องมันกระจ่างก่อนค่อยบอกเพื่อน ก็ให้มันพักร้อนอย่างที่มันว่าก็ดีเหมือนกัน ฝากด้วยอีก3 เดือนเนอะค่อยว่ากัน นี่หมายความว่าจะให้ท้องโตกว่านี้หรอ ตอนแรกว่าจะรอให้ครบ4 เดือนแต่คิดทีหนีตอน5 เดือนก็น่าจะดีกว่า ไงว่าก็เจอกันคงไม่ได้เจอกันอีกแล้วนะ แก สายโคตรเยอะ รับขวัญทำเสียงในลำคอเอามือไพล่หลังแล้วแหงนมองกองไผ่ที่ส่งเสียงกรอบแกรบน่ากลัวอยู่ฝั่งตรงข้ามเอาจริงเธอไม่ชอบเสียงแบบนี้เลยมาแล้วค่ะน้ำใบเตยเย็นๆ สองสาวหันไปรับน้ำมาจิบท่าทางฟินๆของคุณถิงถิงหรือคุณแต้วทำให้คนทำใจฟู อร่อยไหมคะ อร่อยมากไปเปิดร้านได้เลยนะเนี่ย อุ้ยคุณก็ชมเกินไปค่ะ <laughs> ไม่เกินไปสักนิดหวานกำลังดีแถมหอมใบเตยมากด้วยล่ะ รับขวัญมองสองสาวคุยกันอย่างถูกคอ ก่อนมองไปยังตัวบ้าน ซึ่งตอนนี้บนชั้นสองมีคนกำลังยืนมองพวกเธออยู่ หญิงสาวยกแก้วน้ำขึ้นโชว์เขาและยกดื่มจนหมด คีแลนมองมาด้วยสีหน้าเรียบนิ่ง หากแต่ดวงตากลับทอประกายวาววับ เล็บสีแดงแวววาวนั่นทำให้เขาคอแห้งชอบกล ต้องยอมรับว่าเธอเป็นผู้หญิงที่เหมาะกับสีแดงมาก คืนนั้น เล็บสีแดงงามขูดไปตามแผ่นหลังแกร่ง ยามที่คีแลนบรรเลงบทเพลงรัก ซึ่งบทเพลงนั้นก็บรรเลงขับขานไปทั้งคืน สิ่งหนึ่งที่รับขวัญจำได้ไม่ลืม คือตอนที่เขาพรมจูบเล็บที่เคลือบด้วยสีแดง พร้อมกับพร่ำชมว่าเธอเหมาะกับสีนี้ แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจเธอกระเด้งกระดอนออกมานอกอก ก็คือตอนที่เขาลุกไปคุกเข่าปลายเตียง และค่อยๆพรมจูบตั้งแต่หลังเท้า มาจนถึงหน้าท้อง พร้อมกับกระซิบพร่ำบอกเจ้าตัวเล็กในท้อง Daddy ไปทำงานก่อน อยู่กับแม่ อย่าดื้อนะ คนเก่ง ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ EP 9 นะคะของสลักรักไว้เพียงเรานะคะ แอดอ้อมกระซิบนิดนึงนะคะว่าตอนนี้ที่ไม่ uncen uncut นี่ ร้อนมากนะคะ ร้อนจนคนพากย์ไหม้ไปครึ่งตัวนะคะ ก็ยังไงก็ฝาก แฟนๆนะคะ ไปอุดหนุน ลักษณะปรีชาด้วยนะคะที่เว็บเมฟนะคะ รับประกันความฟิน รับประกันความฮอตเวอร์นะคะ ความสนุกสนานรอคุณอยู่ที่เว็บเมฟนะคะ ในราคาดีๆ ราคาเบาๆค่ะ ฝากอุดหนุนกันด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะ พวกเธอได้กลิ่นคนโบหรือเปล่าล่ะ นะพระเอกก็ใกล้แล้วล่ะจ้ะใกล้โบแล้วนะคะ พระเอกใกล้โบแล้วเนี่ยจะเธอยังไงก็ฝากนิยายเรื่องนี้ไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคำมักนะคะ ช่องนิยายเสียงช่องนี้ จากนำปากกาของทัศาวารีและลักษณะปรีชาไว้ให้แฟนๆนิยายเสียง YouTube ไว้ฟังกันไว้ฟินมีความสุขไปด้วยกันด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งนะคะ กดติดตามไว้นะคะ เราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปนิยายเสียงต่อไปนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ